สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาแพคนโกสุริโยบานทามื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง
เป็นจังได๋พญคำผาน
มื้อนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์พ.ศ.
ค่ะ
2568 พี่น้องมี
8เมิดมือพญผานมื้อ
ตี้
นี้แม่น8เมิดมือเท่าคำ
โอ้
<laughs> เป็นแนวใดถือว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วพี่น้องสำหรับ FC แฟนคลับผู้ใดรอต้อนรับพระเอกคนนี้อยู่พระเอกณัฐสุรศักดิ์มือแรงบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้พบได้พ้อกันอย่างแน่นอน ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการออกมาเคลื่อนไหวพี่น้องว่าจะ
เคลื่อนไหวแล้ว
เคลื่อนไหวแล้ว
ว่า
ว่าจังสี่พญผาน
อืม
คิดถึงพี่เต้าหยือแท้ว่าสั่นณัฐสุรศักดิ์พี่น้องได้มีการแชร์โพสต์ของอ้ายซ้ายเพิ่นนี่ล่ะพี่เต้าหยือนี่ล่ะออกมาว่าสั่นซึ่งโพสต์นั่นก็คือเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาน้องณัฐสุรศักดิ์เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะพี่น้องเนาะ
อ่าฮะ อืม อืม ครับ อืม ครับ
พร้อมแล้วครับกับการกลับมาครั้งนี้เพิ่นว่า
อืม
ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่คอยให้โอกาสทุกท่านบอสโจสอนนุชอาจารย์แดสนี่ล่ะโอกาสที่ให้ผมได้กลับมายืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้ง
อืม อืม
ขอบคุณ FC แฟนคลับแฟนเพลงทุกท่าน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ยังคอยถามข่าวและก็คิดถึงกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับรวมถึงขอบคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆบ้านฮักเต้ายื้อทุกท่านนะครับที่ยังคอย support และก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้กันจนถึงมื้อนี้ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านที่คอยสนับสนุนและก็เป็นกำลังใจให้ผมในทุกเส้นทางความฝัน
อืม
ต่อจากนี้สิขอตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดีและก็สมบูรณ์ที่สุดหมดเวลาท้อมีแต่พลังที่สิสู้และก็เดินหน้าต่อไปเพื่อคนที่คอยสนับสนุนเพื่อคนที่ฮักและก็ครอบครัวสุดท้ายนี้อยากขอกำลังใจพ่อๆแม่ๆพี่น้อง
ครับ
FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็แฟนคลับทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับลงชื่อณัฐสุรศักดิ์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจกันบ่โอ้โหเรียกว่าก่อนหน้านี้เขามีการนำเสนอคลิปน้องณัฐสุรศักดิ์แมนบอกให้ผ่าน FC แฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามพี่น้องล่าสุดนี่ละเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาน้องสาวหลาของเพิ่นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการแชร์โพสต์ของอ้ายซ้ายเพิ่นนี่ละออกไป
แมน ครับผม อืม ครับ
คิดฮอดอ้ายเต้ายื้อว่าซั่น
โอ้โห
อ้าวเป็นจังไดแล้วมื้อแลงเล่นอยู่ไสพะไยคำผานเช็คคิวการคิวงาน8
ฮะ
กุมภาพันธ์พี่น้องพบพ้อกันอย่างแน่นอนที่บ้านดอนกลอยตำบลหัวขวางพะไยผานอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามใกล้ๆนี่ละ
อืม เรียนอยู่หน้าบ้านตัวนี้
เรียนอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านไผละบัดนี้
อืม หน้าบ้านเพิ่น
หน้าบ้านเพิ่น สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างเพิ่มเติมพะยผาน
เมื่อแรงนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
พ้อกันกับหลาได้ที่บ้านดอนกอย
ค่ะ
ตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพ่อแม่แม่ทางสารคามมาให้กำลังใจหลาหลายๆในเด้อจ้าเพิ่นว่า
โอ้โห
ปากหวานเนาะอุ๋งอิงนี่เนาะ
ปากหวานเนาะ เอาปากหวานหน้าก็หวานแม่นบ่ มื้อเช้ามีการนำเสนออีกคลิปหนึ่งไปเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับว่ามีคนมาบูลลี่น้องนี่ล่ะ
ครับ
เป็นจั่งใด หลังจากนั้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวคือกัน พ่อใหญ่คำผานแต่ว่าคล้ายๆกับว่าน้องบ่ได้สนใจ
ครับ
บ่ได้สนใจว่าผู้ใดสิมาบูลลี่ หรือว่าดราม่าอีหยังก็ตาม น้องก็ยังโฟกัสที่ผลงาน แล้วก็ส่งงาน FC แฟนคลับคือเก่าจั่งซี้แหม อันนี้คือเสน่ห์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง
เมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้ว พี่น้อง อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง ออกมาส่งงานพี่น้อง ส่งงานจ้า ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆทางหนองบัวลำภูเด้อจ้า ที่ฮักแพงเอ็นดูอีหล่า ขอบพระคุณที่ต้อนรับสาวน้อยเป็นอย่างดีเด้อจ้า หล่ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณอีหยังก่อนนี่
ที่อยู่สู้
อ๋อ ที่อยู่สู้
ภาษาวัยรุ่น ภาษาวัยรุ่น ผู้เฒ่าอ่าน
โอ้ ที่อยู่สู้มานำอีหล่าตลอดเด้อจ้า เพิ่นว่า บ่ว่าหล่าสิพ้อกับอีหยัง พ่อๆแม่ๆ FC ก็ยังพร้อมอยู่เคียงข้างหล่าตลอด คอยซัพพอร์ตหนูอยู่ตลอด สนับสนุนหนูทุกๆด้าน
ค่ะ
นี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็น
คอยติคอยเตือนหนูอยู่ตลอด เพิ่นว่า ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ แม่บี พ่อนนท์ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเด้อจ้า ที่เปิดโอกาสให้หล่าได้ทำมาหากินในเวทีอันทรงเกียรติอย่างนี้ เพิ่นว่า
ครับ
ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ FC พลังเงียบบ้านฮักหล่าทุกหลัง แล้วก็ FC สาวน้อยทุกคนเด้อจ้า ที่ฮักอีหล่า หล่าฮักพ่อๆแม่ๆเด้อจ้า แล้วก็มีการนี่ละโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นมาลัย บ่ว่าสิเป็นแม่อมรรัตน์ บ่พ่อใหญ่ผาน
ครับ
พ่อพุทธ พ่อโรจนศักดิ์ แม่กมลทิพย์ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ มากมาย ของอยู่ของกินนี่ล่ะ พ่อใหญ่คำผาน ที่ FC แฟนคลับเพิ่นพากันเอาไปให้กับลูกสาวหล่า ว่าซั่นเถาะ
หลังจากอันนี้แล้ว อีหล่ากะมาขอบคุณแล้วแม่นบ่บัดนี้ ขอให้พ่อๆแม่ๆ
ค่ะ
มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้า อยู่กับหล่าไปโดนๆเด้อจ้า หล่าฮักพ่อๆแม่ๆทุกคนเด้อจ้า นี่ ก็แสดงว่าน้องก็สิเห็นก็สิฮู้อยู่ สำหรับเกี่ยวกับคนมาบูลลี่
ค่ะ
เพราะว่าหยัง เพราะว่าอีหล่าก็เว้าเสมอว่านี่ล่ะ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่อยู่เคียงข้างหล่า แม้ว่าหล่าสิพ้อกับอีหยังก็ตาม
ค่ะ
อีหล่าก็คือไม่เคยคิดร้ายกับใคร แล้วก็บ่เคยสิไปตอบโต้ไปด่าไปหยัง ตอบโต้ผู้ที่มาว่าให้
ก็คือว่าไม่ย่ำอยู่กับที่จังซี้เนาะ ผู้ใดอยากบูลลี่ก็คือปล่อยผ่าน สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โฟกัสที่ผลงาน เฮาสิเห็นว่าบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องสิมีการเอาเพลงนั้นเพลงนี้มาร้องอยู่บ่เซาจักเทื่อแม่นบ่ พ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
แล้วก็ล่าสุดเร็วๆนี้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สิมีซิงเกิลเพิ่มแล้วว่าซั่นเถาะ อ้าว FC แฟนคลับก็รอติดตามแล้วก็รอให้กำลังใจ บาดที่นี่ล่ะพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
มีแต่สิม่วนไปหน้า เพราะว่าอีหยัง พี่ ณัฐสุรศักดิ์จะกลับมาแล้วก่อนหน้านี้แม่นบ่ ฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับน้องณัฐสุรศักดิ์และก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นพี่กับน้องที่มีคลิปมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เอฟซีแฟนคลับได้เบิ่งอยู่บ่เซา
สนิทกัน
สนิทกัน มีการหยอกกันจังซี่แหม แต่ว่าบาดที่นี่หลายๆ คนบอกว่าจังซี่เด้ พ่อใหญ่คำผาน
ว่า
เอ้า พี่ณัฐกลับมาให้น้องแกล้งอีกแล้วจังซี่เด้
โอ้ เสีย
อ้าว บ่ธรรมดา มาให้น้อง บ่แม่นแกล้ง หยอกหยอก ใส่คำเว้าผิดจักหน่อย มาให้น้องหยอก บ่ได้แกล้ง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่เคยแกล้งอ้ายเด้ อาจจะมีแกล้งแต่ไม่ถึงกับแกล้งจังซี่แหมพ่อใหญ่ผาน
ก็สิแกล้งแน่อยู่นะ เคลียร์บ่ได้ดอกอิง
มาให้น้องหยอกอีกแล้วเพิ่นว่า หลายๆ คนก็ดีใจพี่เต้าหยือมาให้อีหล่าหยอกอีกแล้วว่าซั่น อ้าว น้องณัฐสุรศักดิ์เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือกันพ่อใหญ่ผาน พี่หยือมาแล้วเพิ่นว่า เย็นนี้เจอกันจ้าว่าซั่น
สุดยอด เยี่ยม
ก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ บ่สิเป็นพระเอกณัฐสุรศักดิ์ บัดที่นี้เฮาก็สิได้พบพ้อบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงใส่ชุดเพชรพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เหลื่อมอยู่มาบมาบอยู่ ถือว่าเป็นพระเอกที่ใส่ชุดเพชรแล้ว จังได๋ล่ะเพิ่นว่า อ้อเพิ่นขึ้นบ่พ่อใหญ่ผาน แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
แม่น มันมีเด้
แนวใด
นี่แหละคำว่าอ้อพี่น้อง ยามมื้อคืน โอ้ย ตาอ่อนซ้อนหลาย ขาวเหลี่ยมโยบโยบ
เหลี่ยมโยบโยบ
ใส่ชุดเพชร โอ้ย หล่อได้หล่อดี ผู้สาวเด้อแม่ ทั้งกอดทั้งหอมเนาะ ยามมื้อเช้ามาเท่านั้นล่ะ
เป็นจังได
โว้ย
แนวใด
ลงมาเก็บขยะเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แม่นบักมื้อคืนอยู่บ่ จังซี่ก็มีเด้
อ๋อ ตั้งแต่สมัยตั้งแต่กี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่สมัยตั้งแต่กี้ เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าอาชีพหมอร้องหมอลำเพิ่นบ่ได้มีงานดูคือคู่มื้อนี้ แม่นบ่ล่ะ บัดยามเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยว ยามดำนาก็ไปดำ มื้อใดบ่มีงานก็พุ้นละ ไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็คือชาวบ้านเฮาธรรมดา ก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าสมัยคู่มื้อนี้เปลี่ยนไปแล้ว พ่อใหญ่คำผาน
เครื่องใช้เครื่องสอยเครื่องสำอางสำอางก็หลาย
แล้วก็ตอนนี้คือหมอลำนี่เปรียบเสมือนเป็นดาราพุ้นเด้ พ่อใหญ่คำผาน บ่แม่นธรรมดาเด้ ออร่าเพิ่นจับคือหยังเด้
สมัยตั้งแต่กี้ เอาก่อนสิส่งท้ายพี่น้อง เว้าให้ฟังซื่อๆ สำหรับลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่น หมอลำใหญ่มาแสดงแถวบ้านตั้งแต่กี้เนาะ พี่น้องเอ้ย
แนวใด
ข่อยอ่อนซ้อน
จังใด
ข่อยบ่กล้าอันแปรงฮอดฟัน
เป็นหยัง
แต่ตะกี้เพิ่นมีหนองใหญ่ เพิ่นขุดลอกหนองใหญ่เนาะ ใส่น้ำหั่น บัดนี้ห้องน้ำห้องในวัดวาอารามแต่กี้ก็บ่ได้สะดวกสบายคือคู่มื้อนี้เด้ น้ำประปงประปาก็บ่ค่อยมี
ตักน้ำไปใส่อันว่าตั้งแต่สิมีงานตักน้ำอยู่สางแม่นบ่ บ้านเฮาเอิ้นสางเนาะ
ห้ามอาบเด้
บ่นั่นล่ะ
อาบบ่ได้ คันอาบนี่บ่คู่กัน
ตักน้ำไปใส่ในห้องน้ำวัดจังซี่บ่ ซั่นเป็นบุญเป็นงานเป็นการแม่นบ่
บัดที่นี่ อันหมอลำมาลำเนาะ หมอลำ 200 กว่าคนพี่น้อง ลงอาบน้ำอยู่หนองนั่นนะ ฟองปอดเลยปลาตายว่าซั่น คือว่าคนหลาย เออ คันแม่นอาบเป็นขันเป็นโอ่งนี่คือสิเบิดเท่าใดบัดเถาะ เออ คุมื้อนี้สะดวกสบายละ อิหยังก็ได้เนาะ
สบาย อ่ะ เป็นไปนำตามยุคตามสมัยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย อยากได้ชุดเพชรมาแล้ว
โอ้ เอาจังซั่นพี่น้อง แล้วก็มื้อแลงนี่เนาะ ไปให้กำลังใจสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่ณัฐสุรศักดิ์กลับมาแล้วที่บ้านดอนกลอยพี่น้อง ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม หลายๆ คนเห็นมีการเคลื่อนไหวอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย มหาสารคามแค่ปากซอยว่าซั่น พี่พาน
ไปบ่ฮอด จอดบ่ถึง ไปบ่ถืก บ่ยากเด้อพี่น้อง
แนวใด
ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเบิ่ง เออ อ่ะ จังซั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ